สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งภาพแสงอาทิตย์นะครับ กับก้อนเมฆที่มันเป็นศิลปะครับพี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อ เนี่ย มันเป็นเหมือน แสงแดดจะออกก็ออกบ่ได้นะครับ เมฆฝั่งนี้จะเป็นเมฆดำ เป็นลักษณะนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ โดนเติบแล้วเดี๋ยวนี้ ภาพสวยงามนะครับพี่น้อง แนมโดนบ่ได้ แนมสดๆ บ่ได้ ต้องแนมผ่านกล้อง แนมสดๆ เหลื่อมตานะครับ บรรยากาศนะครับ ยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศสดชื่น มื้อนี้น่าจะแดดนะครับพี่น้อง บ่มีเมฆเลยแหม เนี่ย บ่มีเมฆเลยครับ และแล้วดาราหน้ากล้องเรา ดาราประจำช่องเรา พี่โด ไปไหนอะพี่โด พี่โด กลับมาเลย ไอ้หมูมาแล้ว โด เอา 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 ย่องหมู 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 <laughs> โดว่า โดว่าบ่อยากไปใกล้มันดอก โดว่า <laughs> เอา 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 แล่นใส่ ไปแต่เบิ่งแฮงท่าแล่นใส่
แต่ละมื้อเสือกแทบขาด เดี๋ยวก่อน บ่นอน เขานอนบ่เยี่ยวใส่บ่อนเด้อ
อย่าเพิ่งเยี่ยว โอ้ย หมู
มันบ่แม่นแนวสิอดเด้ อดเบิดคืนแล้ว <coughs> น้องหมู
นี่เก็บไปให้กระต่าย นี่ เก็บมาให้กระต่าย มันคือต้นลูกใต้ใบ เห็นกระต่ายเพิ่นกินอยู่ตอนที่ปล่อยเพิ่นออกมา เอาไปกิน ใช่ล่ะ อยู่หม่องกินน้ำ น่ะ พี่น้องเบิ่ง แดดมันยังบ่สามารถโผล่ออกมาได้ครับ แล้วเมฆกะยังเป็นแบบลักษณะเดิมนะ นี่ อีหล่ามาแล่นออกกำลังยามมื้อเช้าครับ แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็เป็นคิวของน้องๆ มีหลายคนว่าบ่าวโทนรู้สึกว่าสิจ่อยลง ไอ้พุงยุบเลยนี่ กินกาแฟครับพี่น้อง มี FC คนหนึ่งเพิ่นส่งกาแฟมาให้กินนะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ บ่าวโทนก็ค้นหาข้อมูล รู้สึกว่าเป็นกาแฟที่ขายดีนะครับ เป็นกาแฟที่ขายดี ยอดขายหลาย มีคนให้ความไว้วางใจหลายนะครับ ก็เลยลองกินเบิ่ง กินแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ระบบขับถ่ายเฮาดีขึ้นนะครับ มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะ ระบบภายในรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะครับ ล้างลำไส้ แต่ว่าบ่มีอาการพวกปวดท้องบิดบ่มีนะครับ แล้วรู้สึกว่ากรดไหลย้อนที่เป็นอยู่น่ะ ตอนกินข้าวเหนียว ตอนกินอิหยังนี่ มันดีขึ้นนะครับ มันหายไป ก็ถือว่าคุณภาพของเพิ่นดีอยู่ เพิ่นก็อยากให้สนับสนุนนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยลองส่งมาให้ลองกินเบิ่งนะครับ ถ้าดีบอกแหน่เด้อเพิ่นว่า ถ้าได้ผลจั่งใดก็บอกแหน่เด้อเพิ่นว่า ถ้าดีก็บอกต่อแหน่เด้อเพิ่นว่า ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เฮากินแล้วมันสบาย มันโล่งในท้องดีนะ มันสบายตัวดีนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่มีปัญหาพวกนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ ของพวกนี้มันบ่เสียหายครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้ต่างจากกาแฟที่เฮากินอยู่ประจำนะครับ หรือว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีกาแฟน้อย มันไม่ได้ช่วย บ่ได้ซ่อยให้เฮาบ่ง่วงนอนนะ กินแล้วก็ง่วงคือเก่า กินแล้วก็นอนหลับคือเก่านะครับ แต่บ่าวโทนบางมื้อบ่าวโทนกิน บ่าวโทนก็สิเอากาแฟดำที่พ่อเอกเพิ่นปั่นไว้นั่นล่ะ ใส่ไปนำ <laughs> เวลาส่ง เทกาแฟตัวนี้ซองหนึ่งใส่แก้ว แล้วก็ตักกาแฟดำตัวนั้นใส่แก้ว ใส่ไปนำนะครับ แล้วก่อนส่งนะ <laughs> ผู้ใดนะครับ สนใจเสื้อนะครับ ต้องการเสื้อ ตอนนี้เสื้อเจ็ดสีอยู่บ้านนะครับ มีแบบไซส์ L กับ XL นะครับ สั่งตอนนี้หรือว่ามาซื้อที่บ้านนะครับ ก็จะได้พร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่บ้านกะบ่หลายปานใดนะครับ สีละบ่ถึง 10 โตนะครับ ไซส์ละบ่ถึง 10 โต แต่ว่าก็จะมีมาอีกนะครับ มีมาอีก น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับแบบเจ็ดสีที่จะส่งมารอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ หมดรอบนี้แล้วก็น่าจะหมดเลยนะครับ พี่น้อง ก็จะเป็นล็อตใหม่ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ทางนี้ระบบการจำหน่ายนะครับ เป็นระบบร้านค้าออนไลน์นะครับ เป็นแบบให้พ่อแม่พี่น้อง FC เขาไปกดสั่งซื้อเอง ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองซื้อ รู้สึกว่าเขาไปทดลองแล้ว การซื้อกะได้ผลแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าโปรโมทแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เขาไปซื้อของจริงนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านหลายๆ ช่องทางเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ผู้ใดสนใจนะครับ กะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในร้านเลยว่ามีเสื้อแบบใดไซส์ใดแน่นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน หรือว่าวัตถุมงคลวัดหนองคูนะครับ แบบบ่เลี่ยม หรือว่าสี่เหลี่ยมพลาสติกกันน้ำ หรือว่าสี่เหลี่ยมพลาสติกแบบเป็นลวดลาย สนใจแบบใดก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ ทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ ก่อนจะมีการโอน บ่ว่าจะเป็นมาลัยหรือว่าการสั่งซื้อเสื้อ ให้เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ พี่น้องว่าเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม ก่อนโอนเงินนะครับ ถ้าบ่มั่นใจให้โทรหา ฟังเสียงหรือว่าวิดีโอคอลเบิ่งหน้าเลยนะครับ เพื่อความสบายใจในการโอน ได้รับเสื้อแน่นอน หรือว่าเงินถึงมือน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอน ค่อยโอนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ